สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ก็ทางปู่กู่แก้วก็ส่งแนวทางมาเนาะครับเนาะ ครับ เป็นเลขรัฐบาลเด้อครับเด้อ ครับ รัฐบาลงวดวันที่ 1 กุมภาล่ะครับ มกราเนาะครับเนาะ ที่ 1 กุมภาครับ ที่ 1 กุมภาครับ 67 เด้อครับเด้อ ครับ ครับ เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาแล้ว เพิ่นว่าเอาเป็นโค้งสุดท้ายไปเลยครับ ก็บ่ได้ส่งมาเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ยากครับ เพิ่นว่าเพิ่นยากอยู่ครับ ก็เฮ็ดหอระฆังเพิ่นล่ะครับ ก็บ่ได้เข้าไปหาเพิ่นครับ ก็ต่างคนต่างยากเนาะครับเนาะ ปู่เพิ่นก็ยากเพราะเพิ่นครับ เพิ่นกำลังสร้างหอระฆังเพิ่นอยู่ ไปได้หลายเติบแล้วล่ะครับ 90 เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับ ครับ ผู้ที่มีจิตใจใส่ศรัทธาก็อยากร่วมสร้างนำเพิ่นก็ไปหาเพิ่นก็ได้เด้อครับเด้อ ครับ อยู่กู่แก้วล่ะครับ ครับ บ้านอยู่กู่แก้วเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็ได้เฮ็ดหอระฆังมา 2-3 ปีแล้วล่ะครับ ครับ ทางช่องเสียงยาพาเลาะก็ตะกี้ก็ได้ไปเอานำเพิ่นอยู่ครับ ไปซอยสร้างซอยแปลงนำเพิ่นอยู่ครับ ครับ ไปมาหาสู่กันเรื่อยๆอยู่ครับ ซุมื้อนี้ก็อยากอยู่ไกลแหน่จักหน่อยครับ ตอนนี้ครับ ครับ ตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายตัวล่ะครับ ถือว่าเม็ดเดียวเนาะครับเนาะ เน้นไปเลยครับ เน้นๆครับ ตัวเลขของปู่กู่แก้วนะครับเด้อ ครับ ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ครับ กดติดตามนำครับ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดเนาะครับเนาะ ครับ ทางตัวเลขงามๆ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 30 แล้วล่ะครับ ครับ มื้ออื่นก็ 31 มื้อฮื้อเนาะครับเนาะ เป็นมื้อหวยออกครับ ก็เอาเป็นโค้งสุดท้ายไปเลยเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นว่าครับ สำหรับเลขตัวเลขงามๆของเพิ่นเด้อครับเด้อ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อ บาดนี้ครับ สำหรับตัวเลขปู่เด้อครับเด้อ ครับ ครับ นี่ก็เป็นงวดที่แล้วเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับปู่กู่แก้วครับ งวดวันที่ 17 ครับ วันที่ 17 มกราล่ะครับ 67 เนาะครับเนาะ ครับ ปู่กู่แก้วให้มางวดที่แล้วก็บนล่างเพิ่นให้ไปทั้งบนทั้งล่างครับ บนล่างครับ เพิ่นให้ 4 ครับ 4 กับ 8 ล่ะครับ 4 กับ 8 เนาะครับเนาะ ครับ จับคู่มาให้กับ 80 47 46 42 ล่ะครับ ก็หลุดเนาะครับเนาะ ครับ เด่นล่างงวดที่แล้วของปู่ก็ให้มา 36 56 ครับ เลขกันปู่ก็ 41 เด้อครับเด้อ งวดที่แล้วครับ 647 ล่ะครับ 947 ล่ะครับ 47 เนาะครับเนาะ ครับ เลขที่ออกก็ 997 979 ครับ เกือบแตกสามตัวแล้วครับเนี่ย ครับ 94 97 ครับ เอาไปจับเล่นก็ได้ครับเนาะ ครับ สามตัว สามตัวมาสองตัวนี่ของเพิ่นกระเด็นครับนี่ ของเพิ่นมาประจำครับ ครับ ก็เข้าหนึ่งของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เข้าหนึ่งเต็มๆ แล้วครับว่างั้นครับ มาตัวเดียวครับ บาดงวดบ่หันมา เลขมันก็ออก 61 เนาะครับเนาะ 6116 นะครับ 6116 ครับ งวดที่แล้วครับ ครับ ของเพิ่นนี่เด่นมาตลอด สามตัวมาสองตัวนี่ครับ เพิ่นมาตัวเดียวครับ งวดเมื่อกี้นี่ครับ เข้าเป๊ะเลยครับ ครับ สำหรับสามตัวมาสองตัวนี่ครับ สามตัวมาสองตัวครับ เก่งอยู่ครับ ถือว่าสูตรของเพิ่นนี่ก็โอเคครับ เพิ่นก็บวกเลขธูปเลขหยังนำแน่ เลขนิมิตของปู่นำแน่เนาะครับเนาะ ครับ ครับ ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ทางช่องก็บ่มีหยังมาต้อนมาฝากแล้วครับ ครับ ก็มีแต่ตัวเลขตัวงามๆ แหละครับ ครับ อันนี้เป็นปู่กู่แก้วนะครับเด้อ ครับ งวดที่แล้วครับ ครับ มาเบิ่งต่อนะครับเนาะ ไปต่อ ปู่กู่แก้วนะครับ ครับ งวดประจำวันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 นะครับเนาะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ วันที่ 1 กุมภาเด้อครับเด้อ ครับ 67 แล้วครับ 67 เนาะครับเนาะ ครับ ครับ ปู่กู่แก้วนะครับ กู่แก้วเด้อครับเด้อ ครับ พุ้นละอยู่อำเภอกู่แก้วพุ้นละครับ สำหรับปู่เนาะครับเนาะ ครับ ไปสร้างไปแปลงนำเพิ่นก็ได้ครับ สำหรับปู่กู่แก้วครับ ปู่กู่แก้วครับ งวดนี้เพิ่นให้มาตัวใดแน่เนาะ ครับ เพิ่นส่งมาเนาะครับเนาะ ทางตัวเลข เดี๋ยวทางช่องเชียงยาพาเลาะเปิดเบิ่งก่อนครับ ครับ เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวหรอกครับ ที่เปิดเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ ครับ ก็มีทั้งหมดจักตัวเนาะบัดนี้ งวดวันที่ 1 วันที่ 1 กุมภา 67 เนาะครับเนาะ ครับ โอเคครับ เป็นตัวเลขของปู่กู่แก้วครับ เดี๋ยวสิลงให้ FC เบิ่งแล้วครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ สำหรับลอตเตอรี่ครับ คือสิมีอยู่เนาะครับเนาะ เป็นลอตเตอรี่ครับ เพิ่นหลุดงวดเมื่อกี้นี่เพิ่นก็หลุดอยู่ครับ แต่ว่าครับเลขเพิ่นมางามเนาะครับเนาะ สำหรับเลขปู่กู่แก้วครับ ก็เพิ่นให้มีบนมีล่างนะครับเด้อ งวดนี้ครับ บนปู่ให้มา 2 กับ 6 2 กับ 6 นะครับเด้อครับ ปู่ให้มาจับคู่ก็มีอยู่สี่คู่ครับ มีอยู่สี่คู่ครับ มี 26 แล้วก็ 12 12 ครับ 12 67 ครับ 67 68 หาเบิ่งเด้อครับเด้อ ลอตเตอรี่ครับ อันนี้สำหรับบนครับ บนเพิ่นให้ไป ล่าง ล่างครับ ล่างปู่ให้ 7 กับ 2 นะครับเด้อครับ 7 กับ 2 ครับ จับคู่ มีสามคู่ครับ มีอยู่สามคู่นะครับเด้อครับ มี 72 72 77 แล้วก็ 92 92 นะครับเด้อ นี่ 92 ครับ มีสามครับ ก็เด่นมาหมดแล้วครับ ของเพิ่นเก่งมาหมดครับ ก็สามตัวมาสองตัว สามตัว เลขสามตัวครับ เลขสามตัวเนาะครับเนาะ เลขสามตัวก่อน 726 ครับ อันนี้เป็นเลขสามตัวนะครับเด้อ ครับ สามตัวมาสองตัวครับ สามตัวมาสองตัว เพิ่นให้ 0 0 แล้วก็ 4 แล้วก็ 7 ครับ ครับ จับไปเด้อครับเด้อ นี่สามตัวมาสองตัวนี่ครับ อันนี้เลขสามตัวนะครับเด้อ เลขสามตัวปู่บนล่างครับ ครับ เพิ่นให้มาครับ 26 เนาะครับเนาะ ครับ ไก่เก่งมาคู่ๆ ล่ะครับ สำหรับของปู่นะครับเด้อ ครับ อันนี้ก็ไปจับเบิ่งครับ สำหรับสามตัวมาสองตัวนี่ครับ ครับ อันนี้เป็นของปู่กู่แก้วครับ ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับตัวเลขงามๆ ล่างเด้อครับเด้อ ล่างบน งวดนี้เพิ่นบ่ให้บนล่าง เพิ่นให้ล่างบนมาให้เลยครับ ครับ เลขตัวเลขงามๆ ครับ สำหรับปู่กู่แก้วครับ ครับ นี่เป็นงวดวันที่ 1 กุมภาล่ะครับ วันที่ 1 กุมภาเนาะครับเนาะ 67 ปู่กู่แก้วครับ ตัวเลขของเพิ่นก็งามอยู่ครับ ครับ สำหรับเน้นๆ ไปเลยครับ ครับ เน้นย้ำไปเลยครับ เลขน้อยปล่อยเลยเพิ่นว่า ครับ เลขน้อยๆ ปล่อยเลยครับ อันนี้เป็นเลขปู่กู่แก้วครับ บนเพิ่นให้ 2 กับ 6 ครับ ล่างเพิ่นให้ 7 กับ 2 ครับ บนเพิ่นจับคู่ให้ก็มีอยู่สี่คู่นะครับเด้อ ครับ 26 12 67 68 ล่ะครับ สำหรับล่างก็ 7 กับ 2 ก็ 72 77 9 นะครับเด้อ 92 ครับ เลขสามตัวก็มีอยู่หางเดียวครับ 726 ครับ เลขสามตัวนะครับเด้อ ครับ 726 ครับ สามตัวมาสองตัวครับ 047 ครับ เมื่อสิเอาซุมนี้ไปจับตัวก็ได้ครับเด้อ เอา 47 ก็ได้ 07 ก็ได้ครับ ครับ 04 ครับ 70 07 จับได้นี่ครับ สำหรับเลขมาสองตัวอยู่แล้วครับ เน้นนะครับเด้อ เลขมาสองตัวครับ สามตัวมาสองตัว มาสองตัวครับ เลขสามตัวมาสองตัวครับ ครับ ครับ เป็นเน้นๆ ไปทางนี้แหละครับ 7 กับ 2 นี่แหละครับ ครับ เลขงามๆ เนาะครับเนาะ เอามาต้อนมาฝากเอฟซีสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ครับ ค่ะ ลอตเตอรี่เด้อครับเด้อ ครับ ครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ สำหรับผู้ขัดกะผ่านเด้อครับเด้อ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ บ่มีหยังล่ะครับ ครับ เพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิงครับ ผู้ใดมักก็จั่งจัดครับ ขัดกะผ่านครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ ไปนำกันเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ สำหรับปู่กู่แก้วครับ ถ้ามีโอกาสก็สิได้ไปหาเพิ่นล่ะครับ ไปซอยสร้างซอยแปลงนำเพิ่นเด้อครับเด้อ หอระฆังเพิ่นครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ขอให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ ครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นล่ะครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ